ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับผมขอให้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีแต่อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
ผมฟูจินะครับ ก็ให้เพื่อนๆคิดอะไรได้ตามปรารถนาแล้วก็นะครับ มีประตู ทางเข้าก็คือเป็นประตูสู่ความสำเร็จสู่ความสุขนะฮะและประตูที่ไม่อนุญาตให้เข้าก็คือประตูสู่ความทุกข์ไปทางนู้นเลยนะฮะแล้วก็ทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทำสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่ ถ้าต้องการผลลัพธ์ใหม่ทำสิ่งใหม่ครับ
ปีใหม่นี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอให้เป็นปีที่ทุกคนโชคดีนะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนา ใครจะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆครั้งในการเดินทางค่ะ
ปีใหม่ก็ขอให้เป็นเหมือนต้นไม้นะครับ ก็มีรากที่มั่นคงนะครับ แล้วก็มีกิ่งก้านที่งอกงามขึ้นไปข้างบนนะครับ
Happy New Year นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ ผมฝากคนคนนี้ไว้นะ E Poppy ครับ เป็นตัวย่อภาษาอังกฤษก็คือ Events Places Object People กับ Information นั่นเองครับ คือพูดง่ายๆก็คือว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีและมีความใหม่หรือมีความเจ๋งที่แตกต่างกับปีที่แล้ว อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ลองไปหาอีเวนต์ใหม่ๆเยอะๆ ในปีนี้ครับ อีสองคือ place ครับ หา place ใหม่ๆ ไปหาสถานที่ใหม่ๆ O คือ object ครับ ก็คืออะไร ไปลองจับหาหรือเราไปลองหาสิ่งของใหม่ๆเนี่ยนะครับ มาลองทำเป็นงานอดิเรก เป็นกิจกรรม ใครจะรู้อาจจะกลายเป็นงานอาชีพใหม่ก็ได้ระดับที่ สี่ ก็คือ people ครับ หาคนใหม่ๆและสุดท้ายก็คือตัว I ก็คือ information อยากให้ไปหา information ใหม่ๆ คือข้อมูลความรู้ใหม่ๆ และผมรับรองครับว่าถ้าคุณไปหา e-poppy ใหม่ๆ อันนี้ได้นะครับ คุณจะมี Happy New Year อย่างแท้จริงครับผม
แค่เริ่มต้นบอกกับตัวเองว่าเราจะเริ่มต้นฝึกฝนตัวเองให้มีความสุขทุกวัน เพราะถ้าหากว่าเรามีความสุขทุกวันแล้วนี่คนรอบๆตัวของเรานี่ก็จะมีความสุขไปกับเราด้วยนะครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอปัญหา และเราไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะครับ จงรู้ไว้ว่ามันเป็นอีกหนึ่ง step ของการเรียนรู้ในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเองครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราผ่านผ่านมันไปได้เนี่ยนะครับ เมื่อนั้นเราก็จะรู้แหละครับว่าเรากำลังข้ามไปสู่จุดใหม่ ที่เราต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ ๆ เรื่องต่อๆไปแล้วนะครับ
พูดดีๆนะ
<laughs> มีอะไรไม่ดีว่าขอให้คน ประชาชนชาววิภาทุกคนมีความสุขครับ เพราะว่าคุณวีป้าเนี่ยเขาจะส่งความสุขเสิร์ฟความสุขให้กับทุกๆคนครับ อ่าพี่บอลพูดดีๆนะ
ปีใหม่ถ้าเกิดใครเหงานะครับ อยู่บ้านว่างๆ หรือว่าอยู่บ้านตามลำพังเนี่ยเปิดวิภาอยู่เป็นเพื่อนได้นะครับ มีคอนเทนต์ดีๆ ให้ดูเพียบเลยครับ